สวัสดีค่ะน้องๆ ค่ะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการย่อความและรูปแบบในการเขียนย่อความนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูว่าการย่อความเนี่ยคืออะไรก่อน เรามารู้จักกับคำนี้ก่อนนะคะ การย่อความก็คือการเขียนสรุปโดยการนำใจความสำคัญของเรื่องต่างๆ มาเรียบเรียงใหม่นั่นเอง การย่อความสรุปแล้วก็คือ สมมติว่าเราได้อ่านเรื่องเรื่องหนึ่งมาเนี่ย เราก็นำใจความสำคัญของเรื่องนั้นเนี่ยออกมาเขียนมาเรียบเรียงใหม่ด้วยภาษาของเราเอง เรามาดู ส่วนประกอบของการเขียนย่อความนะคะ การเขียนย่อความเนี่ยก็จะมี 1. ใจความสำคัญเนี่ย ใจความสำคัญก็คือข้อความที่สำคัญที่สุดในเรื่อง ต่อมา ประโยคขยายใจความสำคัญก็คือประโยคที่ใช้ขยายใจความสำคัญให้ชัดเจนและเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนประกอบของการเขียนย่อความ อันแรกก็ต้องมีใจความสำคัญ ใจความสำคัญก็คือข้อความที่สำคัญที่สุดในเรื่อง เป็นข้อความที่ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดของเรื่องได้ เป็นประเด็นของเรื่องนั่นเอง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นประโยคขยายใจความสำคัญ ก็จะเป็นประโยคใจความรองมานั่นเองว่าเป็นประโยคที่ใช้ ขยายประโยคใจความสำคัญตรงนี้อีกทีนึง เพื่อให้เกิดความชัดเจน เกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ประโยคขยายใจความสำคัญ แบ่งออกเป็น3ชนิด ประโยคที่ขยายใจความสำคัญเนี่ยแบ่งออกเป็น3ชนิดก็คือ ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น ข้อความแสดงอารมณ์หรือความรู้สึก ก็จะมีข้อเท็จจริงก็คือความจริง ข้อคิดเห็นก็จะเป็นความเห็นส่วนตัวของผู้เขียน ข้อแสดงอารมณ์ หรือ ความรู้สึกก็คือเป็นไงคะก็จะเป็นส่วนที่ แสดงอารมณ์ของผู้เขียน แสดงความรู้สึกของผู้เขียนที่มีต่อเรื่องนั้น หลักการย่อความนะคะ หลักการย่อความก็จะมีข้อแรกอ่านเรื่องที่จะนำมาย่อให้เข้าใจก่อน ไม่ว่าเราจะย่อเรื่องอะไรหรือว่าจะเขียนเรื่องอะไรก็ตาม อย่างแรกที่สำคัญก็คือข้อมูลที่นำมาเขียนเนี่ยเป็นไงคะ เราต้องมีความรู้ในเรื่องที่จะนำมาเขียนก็คือต้องอ่านทำความเข้าใจให้ได้ก่อนว่าเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรพูดถึงอะไรถูกไหมคะ ว่าอะไรสำคัญยังไง ต่อมา พิจารณาข้อความหาใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้า ยังไงเอ่ยเมื่อเราอ่านเรื่องเข้าใจแล้วเองคะก็ควรจะ พิจารณาข้อความของเรื่องนั้นๆใช่ไหมคะว่า ว่ามีความสำคัญอย่างไรให้ดูแต่ละย่อหน้าเพราะว่าแต่ละย่อหน้าเนี่ยก็จะมีอยู่1ใจความสำคัญเท่านั้น หรือว่าจะมี2ก็ได้แต่ส่วนมากเนี่ย1ย่อหน้าจะมี1ใจความสำคัญ ก็รู้ว่าแต่ละย่อหน้าเนี่ยมีใจความสำคัญว่าอย่างไรบ้างก็ต้องพิจารณาให้ได้หาแต่ละย่อหน้าออกมาว่าย่อหน้าไหนมีความสำคัญอย่างไร มีใจความสำคัญอย่างไรอย่างไร ข้อที่3นำใจความสำคัญนั้นมาเขียนเรียบเรียงตามลำดับด้วยภาษาของผู้ย่อเอง ก็คือเมื่อเราหาใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้าแล้วเนี่ยก็ นำมาเขียนเรียบเรียงตามลำดับก่อนหลัง ให้สอดคล้องกันย่อหน้าไหนควรเขียนก่อนย่อหน้าไหนควรเขียนหลัง นำใจความสำคัญนั้นเนี่ยมาเรียบเรียงนะคะน้องด้วยภาษานำมาเขียนใหม่นำมาแต่งใหม่ของ ด้วยภาษาเนี่ยของผู้ย่อเองหรือว่าผู้เขียนเองนั่นเอง 4. ใช้สรรพนามบุรุษที่3ในการเขียนย่อความ สรรพนามบุรุษที่3คืออะไร สรรพนามบุรุษที่1คือ ผู้พูดถูกไหมคะผู้กระทำ สรรพนามบุรุษที่2คือผู้ที่พูดด้วย ผู้ที่เรากำลังพูดอยู่นั่นเอง สรรพนามบุรุษที่3ก็คือผู้ที่ถูกกล่าวถึงถูกไหมคะ เขาท่าน อาจจะใช้ชื่อก็ได้ก็คือสรรพนามบุรุษที่3นั่นเอง ส่วนข้อ5ใช้เรื่องถ้าเรื่องที่อ่านเนี่ยเป็นบทร้อยกรองควรทำให้เป็น ย่อความเนี่ยควรเป็นบทร้อยแก้ว บทร้อยกรองก็คือเช่นกลอนบทกลอนต่างๆร่ายพวกกาบ ต่างๆเนี่ยที่มีสัมผัสในวรรคเนี่ยหากเรานำมาย่อความควรย่อความให้เป็นบทร้อยแก้วก็คือเป็น ความธรรมดานั่นเองไม่ต้องมีสัมผัส ข้อที่6หากเรื่องที่เราต้องการจะย่อมีหลายย่อหน้า ควรย่อความให้เหลือเพียงย่อหน้าเดียวเท่านั้น น้องๆจำไว้นะคะว่าการเขียนย่อหน้าเนี่ยจะมีอยู่การเขียนย่อความเนี่ยจะมีอยู่ย่อหน้าเดียว หากเรื่องที่ต้องการที่เราจะนำมาย่อเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาวมีหลายย่อหน้า มี4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4ย่อหน้าไปนะคะก็ควรจะย่อความให้เหลือเพียงย่อหน้าเดียวเพราะว่า เราดึงแต่ใจความสำคัญออกมาแล้วก็เขียนขยายใจความสำคัญนิดหน่อยเพื่อเกิดความเข้าใจถูกไหมคะน้อง ก็ควรจะทำให้เหลือย่อหน้าเดียว หากถ้าเริ่มมีหลายย่อหน้าก็ตามก็จำไว้ว่าต้องไหมคะทำให้เหลือย่อหน้าเดียว ต่อมารูปแบบของการย่อความ การย่อความเนี่ยประกอบด้วย2ย่อหน้า2ย่อหน้าก็จะมี1ย่อหน้าแรกย่อหน้าแรกเป็นย่อหน้าที่บอกที่มาของเรื่องนั่นเองว่า เรื่องที่เราต้องการจะย่อความเนี่ยมีที่มาจากไหนหนังสือเล่มไหนหนังสือพิมพ์ฉบับวันที่เท่าไหร่หนังสือพิมพ์อะไร หน้าไหน เป็นต้นหรือว่าใครเป็นผู้แต่งใครเป็นผู้เขียนใครเป็นผู้เรียบเรียง ข้อที่2ย่อหน้าที่2เป็นย่อหน้าที่เขียนสรุปใจความสำคัญ โดยใช้ภาษาของผู้เขียนเอง ก็คือเป็นไงคะย่อหน้าแรกเป็นย่อหน้าที่บอกถึงที่มาของเรื่องว่าเรื่องนี้นำมาจากที่ไหนนั่นเองย่อหน้าที่2ก็เป็นย่อหน้าที่เขียนสรุปใจความสำคัญว่า เรื่องนี้มีใจความสำคัญว่าอย่างไร มีความว่าอย่างนี้อย่างนี้ก็เล่าความไปถูกไหมคะ โดย ต้องเป็นภาษาของผู้เขียนเองเมื่ออ่านแล้วก็นำมาเขียนในรูปแบบของตัวเอง นี่จะเป็นรูปแบบการเขียนย่อความนะคะน้องๆมาดูรูปแบบแรกจะเป็นรูปแบบการเขียน ย่อบทความ ข้างบนก็ย่อหน้าแรกจะเป็นย่อหน้าที่บอกที่มาใช่ไหมคะของเรื่องย่อหน้าที่สองก็จะเป็น เนื้อหา เป็นส่วนของเนื้อเรื่องนั่นเอง หรือว่าเป็นย่อหน้าที่เขียนสรุปใจความสำคัญสรุปการย่อความนั่นเองนะคะย่อหน้าที่สอง ย่อหน้า แรกก็ถ้าย่อบทความก็บอกว่าบทความเรื่องของใครเป็นผู้แต่งจากที่ไหนจากหนังสืออะไรความว่าก็จะเขียน ทีนี้จะเป็นส่วนของสรุปการเขียนย่อความสรุปเนื้อเรื่องนั่นเอง ต่อมาถ้าเป็นการย่อความจากนิทาน ก็ ย่อนิทานเรื่องอะไรเขียนไป จากหนังสือนิทานอะไรเขียนไปแต่งโดยใคร ความว่าอย่างไร ก็อธิบายลงไป ต่อมาจะเป็นการย่อข่าว ก็ บอกที่มาก่อนย่อหน้าแรก ย่อข่าวเรื่องย่อข่าวเรื่องอะไรเขียนไปบอกไป จากหนังสือพิมพ์อะไรก็ต้องบอกด้วย ฉบับประจำวันที่เท่าไหร่ก็ต้องบอกด้วยหรือว่าอาจจะมีบอกหน้าที่เท่าไหร่ด้วยก็ได้ แล้วก็ความว่าก็เล่าไปว่า ข่าวเนี้ยมีใจความสำคัญอย่างไรอะไรบ้างใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ก็ต้องบอกไป แบบฝึกหัดนะคะน้อง จงวงกลม รอบคำตอบที่ถูกต้องข้อแรก ย่อหน้าใดเป็นย่อหน้าที่บอกถึงที่มา ของเรื่องที่เราเขียน ย่อหน้าแรกย่อหน้าที่สองหรือย่อหน้าที่สาม ต่อมาการเขียนย่อความควรใช้สรรพนามบุรุษที่เท่าไหร่บุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองบุรุษที่สาม ลองตอบมาดูนะคะน้อง พี่จะให้เวลาคิด20 วินาทีเท่านั้นเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน เป็นไงคะน้องหมดเวลาแล้วหมดเวลาหมดเวลา ข้อแรก ย่อหน้าอะไรเป็นย่อหน้าที่บอกที่มาถึงที่บอกถึงที่มาของเรื่องที่เราเขียนหรือว่าเรื่องที่เราย่อความ ย่อหน้าแรกย่อหน้าที่สองหรือย่อหน้าที่สาม ย่อหน้าอะไรคะ เฉลย ต้องเป็น ย่อหน้าแรก ทำไมถึงเป็นย่อหน้าแรก พี่ทวนก่อนว่าการเขียนย่อความมีกี่ย่อหน้าคะ มีอยู่สองย่อหน้า ย่อหน้าแรกและย่อหน้าที่สอง ย่อหน้าที่สามไม่มีนะคะน้องไม่มีย่อหน้านี้ ย่อหน้าแรกเป็นการบอกที่มาย่อหน้าที่สองเป็น ส่วนที่สรุปหรือว่าเป็นส่วนใจความนั่นเอง การเขียนย่อความควรใช้สรรพนามบุรุษที่ ใครจำได้บุรุษที่เท่าไหร่คะ บุรุษไหนเอ่ย บุรุษที่สามนั่นเองนะคะน้อง การเขียนย่อความควรใช้บุรุษที่สามสรรพนามบุรุษที่สาม หากเราต้องการย่อบทร้อยกรองควรย่อออกมาในลักษณะใด ย่อมาเป็นบทร้อยแก้วย่อมาเป็นบทร้อยกรองหรือย่อมาเป็นบทอาขยาน ข้อใดคะข้อใดแน่เป็นข้อที่ถูกเลย ข้อไหน บทร้อยกรองก็คืออะไรคะ ก็คือคำกลอนนั่นเองบทกลอนบทประพันธ์คำประพันธ์บทกลอนมีสัมผัสในวรรค ต้องตอบข้อ ไหนเอ่ยจะเฉลยแล้วข้อ บทร้อยแก้วนะคะน้อง ในการ ย่อบทร้อยกลอง เราควรย่อให้เป็นบทร้อยแก้วย่อจากที่มีเป็นบทที่มีสัมผัสในวรรค ก็ควรจะย่อให้เป็น บทธรรมดาคำธรรมดานั่นเอง เป็นข้อความธรรมดา บทร้อยกลองถ้าย่อบทร้อยกลองเป็นบทร้อยกลองเป็นไงคะสามารถย่อได้ไหมเอ่ย ก็ไม่สามารถย่อได้นะคะเพราะว่า เราจะย่อมันก็จะผิดหลักถูกไหมคะน้องบทร้อยกลองก็จะมีหลักบังคับ หลักสัมผัสหลักคำสัมผัสถูกไหมคะ เพราะว่าหากย่อบทร้อยกลองเป็นบทร้อยกลองเป็นไงคะ ความไพเราะก็อาจจะหายไปเลยอาจจะไม่มีความไพเราะได้ดังนั้นไม่สามารถย่อได้ บทอาขยานคือบทอะไรเอ่ย บทอาขยานก็คือ บทประพันธ์ที่เป็นไงคะมีสัมผัสในวรรคเป็นไงคะ จะทำเพื่อการท่องจำนั่นเองถ้าใครสามารถจำได้ว่าบทอาขยานคือบทที่ใช้ท่องจำ